สื่อเทพประทานพร เทวดาให้โชค องค์พระเมตตา สายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจในปี 2568 อยากเห็นเทวดา แต่ไม่ได้เห็น ท่านนึกว่าสิ่งเหล่านี้เห็นกันง่ายๆนะครับ เพราะอธิษฐานจิตข้าพเจ้าอยากเห็นนะผมมันก็ไม่เห็นนะ สิ่งเหล่านี้เขาเข้ามาเองนะผมในสายลายมือกากบาท sixth sense สัมผัสนะผมไม่ว่าจะเป็นอะไรครับเจ้าแม่นางกวัก นะผมอยากจะเห็นข้าพเจ้าจุดธูปบอกกล่าวนะผมเวลาโลกแห่งวิญญาณโลกมนุษย์แตกต่างกัน นะผมท่านขอวันนี้อีก10 ปีอาจจะได้เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าสิ่งเหล่าต่างมันเกิดขึ้นด้วยประสบการณ์ของแต่ละคน แต่ละคนสื่อสัมผัส sixth sense แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นในโชคชะตาเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ ท่านก็ต้องรู้นะผมว่าสิ่งต่างๆจะเข้ามาสื่อต่อตัวท่าน ท่านก็ต้องเปิด นะผมแล้วเปิดยังไงเปิดเรื่องราวอะไร ก็เปิดเอาทุกสิ่งทุกอย่างออกปิดสิ่งที่ปิดกั้นไว้ บางคนถึงขั้นเขาเรียกว่าน้ำนะครับผมเขาเรียกว่าพยันแม่ซื้อนะผมมาติดเอาไว้ นะครับผม นำมาติดเอาไว้เพื่ออะไรเพื่อให้เจอกับแม่ซื้อ แม่ซื้อเปรียบเสมือนเป็นผีนะครับ ย้ำก่อนนะครับ แม่ซื้อเปรียบเสมือนเป็นผีนะครับ เพราะฉะนั้นแม่ซื้อมีนะผมแต่ละวันไม่เหมือนกัน นะผมเพราะฉะนั้นลักษณะพิเศษของแม่ซื้ออาจจะน่ากลัวนิดหนึ่งเป็นผี แต่คอยปกปักคุ้มครองรักษาและเกิดโทษได้ เพราะฉะนั้นท่านต้องแยกให้เป็นสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจนั้นเมื่อท่านอยากเจอท่านอยากเห็นนะผมจะทำยังไงนะผมสิ่งเหล่านี้มันต้องเข้าถึง นะผมแต่ก็มีวิธีเยอะแยะมากมายนะผม มีเยอะวิธีเยอะแยะมากมายที่จะดึงสิ่งเหล่านี้มานะครับโดยการเปิดอนุญาต นะผมการเปิดอนุญาตเป็นยังไงล่ะในโชคชะตานะผมถ้าเป็นสายลายมือกระบาดหมอซันก็จะบอกไว้เลยว่าวาจาของท่านศักดิ์สิทธิ์ นะครับผมวาจาของท่านศักดิ์สิทธิ์พูดไปแล้วมันจะเกิดผล อย่างเช่นท่านตะโกนไปบนอากาศ นะผมอากาศนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันคืออะไรครับ วิญญาณที่เป็นอากาศ นะผมวิญญาณที่เป็นอากาศท่านจะทำยังไง ท่านก็ต้องบอกกล่าวเขา นะครับข้าพเจ้าขอเรียกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเคยได้ยินไหมครับ นะครับที่ใครบางคนหรือหมอผี เวลาเขาจะทำอะไรเขาจะประกาศ เราบางคนก็จุดธูปปักลงดินธรณี ใช่หรือไม่ครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านบอกว่ามีคนคอมเมนต์บอกว่าหมอซันอยากหนูผมอยากเจอ นะครับผมอยากเจอนางกวัก ครับผมท่านก็จุดธูปบอกกล่าว ครับจุดธูปแต่ท่านจะมาหรือไม่มานั่นแล้วแต่เขานะครับ ขึ้นอยู่กับดวงชะตาด้วย ถ้าดวงชะตาตกมาแน่ ดวงชะตาตกมาแน่เพื่ออะไรครับผม วัตถุมงคลนั้นก็ครูบาอาจารย์ท่านสร้างมาเพื่อป้องกันครับผมไม่ให้ดวงตกก็แล้วแต่วัตถุมงคลเป็นความเชื่อ นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาสิ่งเหล่านี้มันเข้ามา ดวงชะตาของท่านไม่ได้เห็น นะผมในปี 2518 ตกตำแหน่ง The Star แสงสว่างมนจันทราเทวดาตามติดคอยปกปักคุ้มครองรักษา นะผมสิ่งเหล่านี้ท่านนึกว่าเห็นกันง่ายๆหรอเทวดาชั้นสูง นะขึ้นอยู่กับชั้นนะเพราะฉะนั้นสายลายมือกากบาทท่านอย่าคิดว่าข้าพเจ้าจะเห็นแต่บังเอิญมันก็มีนะ บางคนก็พลาดพลั้ง มันด้วยบุญเก่าด้วยวาสนาเก่าเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านดูดวงกันนะแต่ผมในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่ง The Star ท่านจะมีโอกาสส่องแสงเห็นในเรื่องราวต่างๆเรื่องราวลึกลับเรื่องราวชั้น สว่างใสสะอาด นะผมเรื่องราวระดับลงไปต่ำอาจจะไม่ยุ่งเกี่ยว อย่าไปข้องเกี่ยวเพราะว่านั่นจะเห็นต่อเมื่อดวงท่านตกแล้ว นะผมเพราะฉะนั้นดวงเราเป็นไงครับดวงเราเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะจ๊ะเราไม่ทำให้ดวงตกนะครับนะผมสิ่งเหล่านี้ถ้าจะเจอถ้าจะเห็นนะผมสิ่งเหล่านี้มันต้องดวงตกดวงแย่ นะครับตกต่ำเบี้ยดินสิ่งเหล่านี้จะเข้ามาอย่างเช่นอะไรครับอย่างเช่นคนเกิดอุบัติเหตุ นะครับคนเขาเรียกว่าตายก่อนกำหนดอะไรอย่างเงี้ยนะครับสิ่งเหล่านี้เขาเข้ามาป้องกันปกปักคุ้มครองรักษาเขาเชื่อว่าเป็นรุกขเทวดา เพราะฉะนั้นเขาจึงเอาพยัญแม่ซื้อมาป้องกันกัน นะครับผมนี่คือความเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเราดูดวงชะตากันก่อนครับดวงชะตาตกตำแหน่ง The Star เมื่อท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงได้แปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดด จิตใจห้าวหาญตั้งจิตดำรงตนให้มั่น นับแสงสว่างครอบลงมา ครับสายลายมือกากบาทอย่างแรกเลยหมอซันแนะนำให้แสงสว่างครอบลงมานะผมฝึกตามที่ครูบาอาจารย์ท่านสอน นะผมเพราะฉะนั้นแสงสว่างครอบลงมาจิตใจของท่านจะเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นนะผมมีอย่างเดียวคือคิดถึงพระเท่านั้นเป็นพุทธานุสติเท่านั้น นะผมในเมื่อโชคชะตาของท่านยังมีตกตำแหน่งปีศาจ The Death บังเกิดขึ้นในโชคชะตาในปี 2568 นะผมสิ่งเหล่านี้เข้ามาประเดประดังในปีนี้ นะผมท่านอาจจะเขาเรียกว่ามาก้ำกึ่งนะผมแล้วเราจะทำยังไงในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาเราก็ต้องปิด นะปิดด้วยอะไรครับปิดด้วยคาถาเวทมนต์ปิดด้วยเรื่องเล่าต่างๆปิดด้วยวาจาพูดออกมา ปิดด้วยปักธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง ครับสิ่งเหล่านี้ก็คือปิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำให้ดวงชะตาของเราเปิดเราก็ต้องปิดก่อนนะจ๊ะ ในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักรในปีนี้ก็หมุนเวียนไปเรื่อยๆ ปีนี้ชงบ้างปีหน้าไม่ชงบ้างปีหน้ามีเทวดาบ้างปีหน้ามีแม่ซื้อบ้างนะผมแต่บางคนเขาเอาแม่ซื้อประจำวันมาติดเอาไว้เลยขึ้นอยู่กับท่านหาได้ว่าบุญกุศลวาสนาของท่านมาได้หรือเปล่าครับผมก็ไปหาแม่ซื้อมาประจำวันครับผมแต่บอกไว้ก่อนนะต้องหาดีๆนะจ๊ะ เพราะว่าแม่ซื้อเกิดโทษด้วยนะ หมอซันเลยไม่เอาเข้าบ้าน นะครับแต่ว่าแม่ซื้อช่วยปกปักคุ้มครองรักษานะครับผมตอนเด็กเขาบอกจับสี่หัวจับสี่หัว ครับจับสี่อีจิ๋วเจ้าเดียวอาจารย์สิงแสหมอซันสอน จับสี่อีจิ๋วเจ้าแล้วลือก็ชงแล้วนะครับลือก็ตกตำแหน่งปีชงแล้วพอปีชงปุ๊บดวงก็ตกไม่มีเทวดาแม่ซื้อปกปักคุ้มครองรักษา ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเราก็หามาแต่ไม่จำเป็นจะต้องหาแม่ซื้อเพราะว่าแม่ซื้อเป็นผี ครับผมแต่หมอซันก็ไม่รู้เหมือนกันผีจริงหรือเปล่าแต่ในตำราระบุว่าเป็นผี ครับผมเพราะฉะนั้นมันเกิดโทษไหมเราก็ไม่เคยลองครับผมท่านก็อย่าลองแล้วกัน ครับผมนะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาเราก็ไม่ลองเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เราไปทางเลือกทางอื่นได้ ครับวงล้อแห่งวัฏจักรไม่ได้แปลว่าท่านจะต้องไปเลือกแม่ซื้ออย่างเดียวนะผมแม่ซื้อสำหรับเด็กนะครับอีจิ๋วเจ้าเหลียวอีจับสี่หัวอีจิ๋วเจ้าเหลียวตามที่สิงแสก็พูด นะผมมันเขาไปแล้ว14ก็เป็นคนไทยก็บอก12 12ถ้าเป็นคนไทยโบราณก็จะบอก นะครับถ้าเป็นยายอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอก12หมอสันเคยเจอ12เขาก็ไปแล้ว นะผมเขาก็จะมีอะไรมาป้องกันเด็ก นะผมมีสิ่งเหล่านี้มารับแทนเด็กมาช่วยเหลือเด็กนะผมมีพิธีของเขาอ่ะแต่เราก็ทำไม่เป็น เพราะเราไม่เคยใส่ใจ นะผมเราก็ไม่รู้เหมือนกันทำไม่เป็นเหมือนกัน นะผมแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เราเข้าใจหลักของมัน ครับวงล้อแห่งวัฏจักรนะผมเพราะฉะนั้นปีศาจเข้ามาสิ่งต่างๆเข้ามานะวิญญาณสิ่งไม่ดีเข้ามาในดวงชะตา นะผมเพราะฉะนั้นถ้าท่านเชื่อเรื่องดวงชะตาท่านก็ต้องเชื่อว่าเรื่องโลกแห่งวิญญาณเรื่องโลกแห่งลี้ลับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะเข้ามาทำให้ดวงเราไม่ดีต่อเมื่อเขาเข้ามาประตูนรกเปิด นะผมเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเทวดาลงมามากกว่าดวงชะตาของท่านก็ขึ้นสวรรค์ด้วยบุญกุศลวาสนาก็ทำจิตใจให้ดีงามนะครับข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์ข้อ2ไม่ลักทรัพย์ข้อ3ไม่มีกิ๊กข้อ4ไม่พูดปดข้อ5ไม่ดื่มเหล้านะจ๊ะ นะผมอันนี้เป็นเกาะเพชรกำแพงแก้วแล้วนะเพื่อสิ่งเหล่านี้ จะไม่ดึงเราลงไป นะครับสิ่งเหล่านี้จะไม่ดึงเราลงไปนะครับผมวงล้อแห่งวัฏจักร นะครับผม Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์ นะครับผมยังมีสิ่งต่างๆที่เขาทำกันนะครับผมลองทำดูก็ได้ นะครับผมท่านนั่งอยู่ตรงบ้านท่านมีศาลพระภูมิท่านจุดธูปบอกศาลพระภูมิ นะครับผมถ้าบางคนอยากเจอนะ หมอซันก็ไม่รู้จะบอกยังไงให้เจอ ผมไม่รู้เหมือนกันถ้าบางคนอยากเจอจุดธูปลองดูก็ได้จุดธูปศาลพระภูมิต้องมี2คนนะครับ1คนคือเจ้าพิธี อีก1คนคือคนลองของ แล้วผมก็ลองของดูไม่เสียหายแล้วอีกคนนึงก็นั่งไปนิ่งๆนะนั่งหลับตา นะผมเคยคอยเอ่ยวาจา นะเหมือนเล่นอะไรเล่นผีถ้วยแก้ว ผมก็ว่ามีคนพิมพ์มาหาหมอซันหมอซันหนูอยากเจอ ง่ายนิดเดียวนะผมท่านก็จุดธูปบอกเจ้าที่แล้วตะโกนออกมาดังๆเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เขาต้องตะโกนเพราะว่า ดินน้ำลมไฟอยู่ในบ้านของท่าน นะผมท่านเอ่ยวาจาบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง นะพระแม่ธรณีนะผมเอ่ยวาจาง่ายๆไม่ต้องไปพูดถึงก็ต้องขั้นก็ต้องสวดคาถาอัญเชิญเทวดาใดๆทั้งสิ้นนะเพียงแค่บอกท่านเจ้าที่ บอกท่านเจ้าที่มาด้วยเถิดมาเข้าร่างคนนี้ นะครับแต่ท่านต้องเป็นคนคุมนะบอกไว้ก่อนนะ มาเข้าร่างคนนี้ และเขาอนุญาตแล้วไม่เกิดโทษต้องพูดอย่างนี้มาอนุญาตแล้วไม่เกิดโทษแล้วไอ้คนนั้นพูดขึ้นมาว่าอนุญาตแล้วหนูอนุญาตแล้ว เขาจะมา ครับผมลองดูไม่เสียหายแต่ท่านต้องปลุกคนนั้นขึ้นมานะ ผม มันก้ำกึ่งแค่นั้นเองมันไม่ได้แบบไล่เราออกไม่ใช่ออกจากเรือนร่างขันธ์ห้านะจ๊ะเพราะฉะนั้นท่านต้องอยู่ให้เป็นนะจ๊ะนะครับอันนี้เป็นแค่พิสูจน์ว่ามันมีจริงเท่านั้นเองนะผมถ้าท่านอยากเจอ นะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ ไม่ต้องเจอก็ดีกว่า นะครับอยู่แบบถือศีลสบายๆมีพรหมวิหารสี่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครทำจิตใจสบายๆดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นในโชคชะตาเราก็หมุนเวียนเป็นแปรเปลี่ยนแปรผันเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรนะครับสายในมือกระบาดไม่ได้แปลว่าท่านจะต้องเป็นคนที่แบบโหมีพละพลังนะผมเป็นแบบคนที่แบบ ร้ายกาจอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะผมเป็นคนที่จิตใจอบอ้อมอารีเป็นเทวดาลงมาจะเกิดจากสวรรค์ชั้นฟ้าที่มีกากบาท X ตรงกลางหัวใจมันเป็นสัญลักษณ์ นะผมถามว่าหลักพิสูจน์ตรงนี้เกิดขึ้นใครพิสูจน์ไม่มี นะครับผมไม่มีแต่ว่าเป็นความที่ สิ่งต่างๆที่สัมผัสแล้วก็บอกต่อกันมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกหนทางของเราอยู่แบบธรรมะนะจ๊ะ นะผมในเมื่อเราเลือกหนทางแบบธรรมะเราก็ดูดวงกันต่อนะจ๊ะ นะผมดูดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง Temperance จะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นท่านอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆแต่ท่านนั้นอยากลองไม่เสียหาย ลองได้ นะครับลองได้ถ้าท่านอยากลองผีถ้วยแก้วก็ลองได้นะ ครับผมนะผมท่านก็เอามาลองเหมือนกัน นะผมก็เรียกมามันก็มาจริงๆนะครับสิ่งเหล่านี้นะผมมันต้องเป็นเจ้าพิธีแค่นั้นเองเขาจะมาต่อเมื่อดูแล้วไอ้คนนี้น่าเชื่อถือหรือเปล่า เท่านั้นเองถ้าเป็นเด็กน้อยเด็ก <laughs> ใครไม่เรียกไม่มาหรอกผมเหมือนกับท่านไปเรียกผู้เฒ่าผู้แก่ไปเรียกเขาอ่ะเขาจะมาไหมเขาไม่มาหรอก นะผมไปเรียกเทวดาจะมาแล้วลองเปิดเสียงหลวงปู่เลยมาเต็มเลย <laughs> นะผมลองเปิดเสียงหลวงปู่ นะผมโอ้โหเปิดแค่คลิป <laughs> มาเต็มไปหมดเลยนะผมแต่ว่าเราเรียกมันไม่มาหรอกนะผมแต่ว่าถ้านั้นเรียกดีๆจุดธูปบอกกล่าวดีๆเขาก็จะมานะผมถ้าอยากรู้ไงว่ามีจริงเปล่าเรียกเข้าร่างได้เข้าจริงๆนะผมแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ นะผมมันเป็นความเชื่อของสายลายมือกากบาท นะครับวงล้อแห่งวัฏจักร Temperance ดูดวงกันต่อนะผม Temperance เกิดขึ้นในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษามันเกิดการชิงไหวชิงพริบเพราะฉะนั้นในปีนี้ดวงชะตาของท่าน นะครับผมจะมีการชิงไหวชิงพริบเกี่ยวกับเรื่องราวลึกลับเพราะเราทำนายเกี่ยวกับเรื่องเทวดา นะผมในเมื่อเทวดานะผมอยากจะเจอแต่ว่าไม่ได้เจอนะผมท่านก็ต้องมีการชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายอัญเชิญสักเคกาเมจะรูเปบางคนไม่เชื่อ เรียกมาดูก็จะได้เจอมันจะได้ศรัทธาครับ มันจะได้เจอพอเจอแล้วมันจะได้ ทำความดี นะผมจะได้ทำความดี นะผมพอเจอแล้วจะได้ทำความดีคนไม่เจอมันจะทำความดีมันก็ไม่มีธรรมะในใจ นะผมนะครับ เพราะเราบอก นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงเดือนนี้ปีนี้ นะผมให้ท่านมีความสุขรื่นเริงสังสรรค์สิ่งต่างๆนะในโชคชะตาเกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็นในเรื่องราวต่างๆจะประเดประดังเข้ามาครับสายลายมือกากบาทเราเป็นพวกสื่อเร้นลับอยู่แล้วนะครับผมมันเป็นสื่อสัมผัสพิเศษมันเขาเรียกว่ามันเจอจน 100% แล้วอะครับผมท่านจงไล่ลำเต้นระบำกับสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านเห็นสิ่งที่ท่านเป็นสิ่งที่ท่านเจอเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดังท่านก็ต้องมีของดีเขาเรียกว่าคาถาเวทมนต์ นะผมสิ่งเหล่านี้ถ้าท่านไม่มีคาถาเวทมนต์สู้มันไม่ได้นะบอกไว้ก่อนนะตัวเปล่าเล่าเปลือยมันสู้ไม่ได้นะคาถาเวทมนต์ก็อย่างเช่นคาถาวิ่งหนี <laughs> นะผมคาถาอะไรหมอซันคาถาวิ่งหนีอาจารย์สายวิ่งเหรอเอาวิ่งแจ้นเลย <laughs> คาถาวิ่งเร็วคาถาวิ่งลิงลมคาถากระต่ายน้อย คาถาหมอซันเป็นคาถาหน่อมแนมทั้งนั้นคาถากระต่ายน้อยกระต่ายคาถาวิ่งเร็ว คาถาวิ่งหนีผีไม่มีคาถาสู้ผีนะบอกไว้ก่อนคาถาป้องกัน นะผมคาถาปิดกั้นนะผมสะท้อนไม่สะท้อนไม่เอาไม่สู้กับใครวิ่งหนี นะผมดีที่สุดแล้วนะผมมันเสียเวลาเนาะนะผมเราไปมีความสุขดีกว่าเราไปกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อย ผมไปทำสิ่งที่ท่านมีความสุขสิ่งที่ท่านใฝ่ฝันนะผมไปเจอสาวๆหนุ่มๆหล่อๆนะไปเจอคนที่ถูกชะตากับเรา นะผมแล้วสิ่งต่างๆไม่ใช่มา อะไรก็คิด ไปหมดเลยว่าคนนี้จะคิดร้ายกับเราคนนี้ก็ร้ายคนนี้ก็ร้ายไม่เอา นะผมสิ่งเหล่านี้เราไม่ทำเราใช้คาถากระต่ายน้อย คาถากระต่ายคาถาวิ่งหนี คาถาลิงลมนะผมคาถาหนุมานก็นะฮึกเหิมแต่ว่าวิ่ง คาถาหนุมานไม่ได้แปลว่าท่านจะต้องฮึกเหิมก็มาไปสู้กับเขาไม่ใช่ นะผมคาถาเราสู้ขึ้นอยู่กับตัวเรา ครับขึ้นอยู่กับตัวเราเราวิ่งหนี เราไม่สู้ไม่ใช่กลัวเขานะแต่ว่ามันสู้แล้วเหนื่อย ตังไปซื้อขนมกินไปนั่งกินสลิมยังอร่อยกว่า <laughs> ไปสู้กับเขาทำไมอ่ะเราไปทำอะไรกับเขาตั้งแต่ชาติปางก่อนหรือยังไง ครับผมไปทำอะไรคุณ <laughs> ไม่ได้ทำงั้นพี่เชิญนะครับ <laughs> เราต่างคนต่างอยู่เราพี่เชิญเขาก็โอเคโอเคน้อง <laughs> แล้วผมไม่จำเป็นที่จะต้องไปปะทะกับใครบางคนนะจ๊ะ เราสายและมือกระบาดท่านก็ต้องอยู่ให้เป็นใช่ไหมเราจะไปปะทะกับเขาทำไมเราเจอใครเราสู้มีมิตรมีสัตว์มีมิตรมันตลกดีนะมันเจอคนนี้ปะเฮ้ยคนแปลกดีนะ นี่คนที่เป็นคนแปลก เราคนที่เฮ้ยเก่ง นะเขาก็คอยบอกกล่าวเราเฮ้ยคนที่มีสายดำด้วยนะแต่เขาก็แอบบอกสอนเราด้วย เราก็บอกไม่รับครับ <laughs> มันเจอหลากคนหลากหลายเนาะไม่จำเป็นที่จะต้องเราคิดว่าเขาจะร้ายกับเราทุกคนนะผมคิดพลังบวกอย่างเดียวมีอยู่คาถาเดียวคาถากระต่ายน้อยวิ่งหนีครับผมไปแล้วนะพี่ <laughs> คาถาอะไรของเองวะคาถากระต่ายน้อยวิ่งครับคาถากระต่ายทอง <laughs> คิดว่าจิตใจของตัวเองเป็นทองจิตใจเป็นกระต่ายนะผมมันจะเกิดความอ่อนโยนเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นคาถาวิ่งหนี <laughs> นะผมเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวครับ สายลายมือกระบาดเราไม่จำเป็นต้องแข็งนะผมนะท่านไม่ต้องแบบฉันจะแข็งฉันจะฮึกเหิมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเปล่า เอาคาถาหมอซันไป คาถาวิ่ง <laughs> เจอสวัสดีครับพี่วิ่งไปแล้ว สวดคาถาไปแล้ว นะผมก็บอกไอ้นี่ติงตองดี <laughs> ไม่ยุ่งกับมัน นะผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆไม่จำเป็นต้องปะทะนะครับผมเราอยู่มาเราเกิดมาเพื่อ นะผมไม่ใช่มาเป็นศัตรูกับใคร นะผมเราเกิดมาเพื่อมาสร้างความสุข เราสร้างความสุขใช้ชีวิตให้มีความสุขไปกินนู่นไปกินนี่ไปเที่ยวกับแฟนนั่งนู่นไปเที่ยวนู่น เราใช้ชีวิตให้มีความสุขนะฆราวาสนะจ๊ะ นะผมเพราะฉะนั้นขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีใช้คาถาแบบหมอซันนี่แหละติงตองดีวิ่งดีคาถากระต่ายนะผมกระต่ายมีจริงนะ นะผมมันสายและมือกระบาดหมอซันไม่ใช้คำนี้ละคำว่ามีจริงนะผมสายและมือกระบาดเราเจอขึ้นมาหมดแล้ว นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นสายและมือบาดมันเจอแล้วอาจารย์ผมเจอมาแล้วงั้นเองจงใช้คาถาที่ไม่จำเป็นที่ต้องปะทะกับคน นะครับคาถาวิ่งหนี นะผมไม่ต้องปะทะเขามาเราก็แค่หลบ นะพุทธังหลบธัมมังหลบสังฆังหลบหลบด้วยอะไรครับหลบด้วย บารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะผมเพราะเราไม่มีที่พึ่งในใจเลย นะผมไม่ใช่หมอซันไปพึ่งใครหมอซันก็ต้องพึ่งพระพุทธองค์อย่างเดียวนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เจอพระสงฆ์ก็ไหว้ นะผมพึ่งได้ที่เดียวมีที่พึ่งที่เดียว นะผมเป็นที่สุดแล้วนะผมสายและมือกระบาดนะที่พึ่งที่เดียวของท่านอย่าไม่พึ่งผีนะ นะผมเราวิ่งหนีอย่างเดียวจะโอเคครับยายผมไปแล้วนะ วิ่งหนีไป วิ่งไปนู่น ยายคงขำไอ้นี่กลัวกูขนาดนั้น ไม่ได้กลัวแต่ไม่เอา มันเหนื่อยมันหนาวมันสั่น ไม่เอาผมไม่เอาครับ ผมไปแล้วผมไปนั่งกินสลิมก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยสุดยอด เมืองไทยอาหารอร่อยสุดๆไปกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าเนาะไม่ยุ่งกับใครแล้วผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นไปไม่ได้ด้วยดีครับสิ่งที่ท่านอยากเห็นบางครั้งก็ไม่ต้องเห็นก็ได้นะครับแต่ว่าสังเกตดีๆท่านจะเห็นครับ ในเมื่อท่านมีของเก่าตามติดมาจากอดีตชาติท่านเชื่อหรือไม่ล่ะครับผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดไลค์ให้หมอซันด้วยนะแล้วผมเป็นกำลังใจให้หมอซันด้วยนะครับสวัสดีครับ